เชิญค่ะตัวอักษรค่ะ
การเปิดแบบบ้านๆ
สาม สอง หนึ่งค่ะ
หลังประสบปัญหา ด้านเศรษฐกิจเนื่องจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดมี ศักยภาพด้านการฟื้นฟูกิจกรรม จัดกิจกรรมในตลาดทั่วไปนะครับมีกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ
วิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชน บ้านนาตีนคุณบัญชาแขวงหลี ท่าน ผู้แทน
ของทุกปีนะครับสัปดาห์ที่สองได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและอังกฤษท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านนาตีน ร่วมกับเครือข่ายสำนักงานปกครองกระบี่ฝ่ายปกครอง ของท้องที่ประชาชน ได้ร่วมกันจัดงานตลาดปลาตีนนะครับซึ่ง ตลาดจะมีขึ้นทุกตลาดสีเขียวที่เน้นการปลูกจิตสำนึก รักสิ่งแวด ร่วมมือจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอ
สาม
เอาสินี่แหละเก๊ก นันที เล่งไปจะตามภาษาไปเลยเนาะ แล้วนะเอาหนึ่งสอง
ต้นลำแยค่ะลำแยนะคะลำแยแซ่แน่ไหวกินกับน้ำจีนข้าวยำร้อยค่ะ
นี่มาจากที่ไหนกันคะ แล้วจะใส่ยังไงข้าวเหนียวอ่ะ ใส่
ร้องบรรเลงร้องบรรเลงบนเพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้อง ที่บรรเลงเพื่อชี้ชีวิตคน ท่วงทำนอง อันความหมายงดงามอย่าห้ามทิ้ง ลืมสิ้น
ใส่ปลาใส่กล้วย
ก็